อาชีพเพจอยู่หน้าจอกราฟกันมาเยอะแล้ว มาดูหนังกันดีกว่า วันนี้โมก็ได้รวบรวมหนังเกี่ยวกับการลงทุนมาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะ The Wolf of Wall Street คนจะรวยช่วยไม่ได้นะคะ หนังเนี่ยได้บอกเล่าเรื่องราวของจอแดนนะคะโบรกเกอร์หนุ่มนะคะที่เข้าทำงานเพียงแค่วันเดียวนะคะ บริษัทก็ต้องปิดตัวลงเพราะว่าเจอพิษของ Black Monday ทำเอาตลาดหุ้นเนี่ยร่วงกันระนาวกันทั่วโลกเลย เขาก็เลยจะต้องทำงานนะในที่ใหม่ได้ที่ทำงานเป็นบริษัทเล็กๆ ที่มีพนักงานเพียงไม่กี่คนทำให้การค้าของหุ้นเนี่ยราคาถูกๆ แต่ก็เหอะเพชรนะคะยังไงก็คือเพชรจอแดนใช้ skill ที่เทพจัดๆนะคะ การพูดโน้มน้าวใจของเขาเนี่ยขายหุ้นได้อย่างเทพๆจนใครๆเนี่ยก็ต้องนับถือ หลังจากนั้นเขาก็ได้ออกมาเปิดบริษัทขายหุ้นของตัวเองนะคะ โดยชวนเพื่อน และคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมาร่วมทีมด้วย ชีวิตของเขาจะพลิกผันยังไงบ้าง อย่าลืมไปติดตามกันนะคะเพื่อนๆ เรื่องที่ สอง ค่ะ The Big Short เกมฉวยโอกาสรวย เป็นเรื่องของวิกฤตการณ์เงินของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเจาะลึกเกี่ยวกับเกมการเทรด แบบที่ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ก็เข้าใจคำศัพท์ได้อย่างง่ายแน่นอน ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยดูหนังเรื่องนี้เข้าใจรู้เรื่องแล้วก็สนุกอย่างแน่นอน เรื่องต่อไปนะคะ Inside Job เป็นหนังแนวสารคดีระดับรางวัลออสการ์เลย ซึ่งจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยของวิกฤตการณ์เงินในปี สองพันแปด ที่เผยให้เห็นขบวนการฉ้อโกงของคนระดับสูง ความน่ากลัวของอำนาจเงินในทางที่ผิด เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นแนวสารคดีเลย ก็จะมีเหมือนบทสัมภาษณ์เหมือนแบบอ่าเล่าเรื่องราวให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสนุกนะคะ ครบเครื่องค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย ต่อไปนะคะก็คือเรื่อง Wall Street นะคะ หุ้นมหาโหดอ่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของโบรกเกอร์หนุ่มเหมือนกัน ที่มีไฟแรงมาก ที่ยอมทำทุกวิถีทางนะคะ ให้ตัวเองไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยใช้การชิงไหวพริบความโลภแล้วก็การลงทุนเรียกได้ว่า ถ้าใครอยู่ในวงการการลงทุนแล้วก็อยากจะหาหนังมันๆสนุกๆนะคะ แนะนำเรื่องนี้เลย เรื่องต่อมาค่ะคือเรื่อง Margin Call หรือชื่อไทยก็คือเงินเดือดนะคะเล่าเรื่องราวในช่วงเหตุการณ์วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ เป็นวิกฤตการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่จะต้องแก้ไขปัญหาภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะตื่นเต้นแล้วหนึ่ง ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดจากการเอาตัวรอดของธนาคารยักษ์ใหญ่นะคะ เรื่องจะเป็นยังไงต้องไปติดตาม เรื่องต่อไปพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแชร์ลูกโซ่นะคะ นั่นก็คือเรื่อง Billionaire Boy Club รวมพลรวยอัจฉริยะ เรื่องนี้จะทำให้เห็นว่าความโลภและก็ความแค้นเมื่ออยู่เหนือการควบคุมแล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยังไงบ้าง ซึ่งหนังเนี่ยก็จะเล่าถึงการแชร์ลูกโซ่ การหลอกเอาเงินจากคนที่ไม่รู้จนตัวเองนะคะร่ำรวยนะคะ ตีแผ่ด้านมืดของวงการนักลงทุนเรื่องนี้ต้องดู เรื่องต่อมานะคะ Equity นะคะ หรือเล่ลึกหุ้นเงินตรานะคะ เรื่องนี้จะทำให้เห็นว่าการเงินแล้วก็ธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนเชี่ยวชาญแล้วก็เก่งได้อ่าคนธรรมดานะคะก็สามารถที่จะเก่งได้เช่นเดียวกัน โดยหนังเรื่องนี้จะทำให้ลุ้นระทึกไปกับการค้นหานะคะ การเดินทางแล้วก็การแก้ไขวิกฤตการณ์ทางการเงินที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ตื่นเต้นแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะ ใครได้ดูเรื่องไหนกันแล้วบ้าง